พามาติดตามการแข่งขันเทรดหุ้นในรูปแบบ อีสปอร์ต นะคะ กับ SBITO Joystick Click to Win ค่ะ จับมือเกมเมอร์ชนเกมหุ้นนี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่จัดการแข่งขันขึ้น เพิ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยบ่มเพาะความรู้ค่ะ ทางด้านของการลงทุนให้กับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่สนใจก็เอาเรื่องของเกมเนี่ยเข้ามาผสมผสานด้วยนะคะ ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันเนี่ยวันนี้เราเก็บมาฝากกันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงเทคนิคในการที่เขาเทรดหุ้นในรูปแบบ อีสปอร์ต จะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามจากรายงานของคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลกันค่ะ
ในที่สุดก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันเทรดหุ้นรูปแบบ อีสปอร์ต SBITO Joystick Click to Win จับมือเกมเมอร์ชนเกมหุ้นครั้งแรกในไทย ที่เป็นความร่วมมือระหว่าง SBITO กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จากผู้เข้าแข่งขันนับพันคัดจนเหลือ สิบ คนสุดท้าย รวมชิงชัยในรอบตัดสิน ระหว่างการแข่งขันมีการเสริมทักษะความรู้ และกลยุทธ์การลงทุน การวิเคราะห์หลักทรัพย์ การใช้เครื่องมือ รวมถึงข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนค่ะ ตลอดการแข่งขันจะเห็นว่าผู้เข้าแข่งขันที่เป็นเกมเมอร์ค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องความเร็ว สามารถใช้คีย์ลัดในการเทรด ซื้อขายหุ้นได้ทันเวลา
คนที่จะเทรดเร็วนะเทรด day trade เทรดสั้น scalping อะไรพวกนี้นะครับเขาต้องใช้ skill ค่อนข้างสูง แล้วก็ความคล่องตัวนะฮะของของการคีย์ข้อมูล คีย์คำสั่งออเดอร์ออกไปในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่ง คนที่เป็นเกมเมอร์อยู่แล้วอ่ะเขาจะคล่องเรื่องคีย์บอร์ดเรื่องอะไรพวกนี้นะครับอย่างผมผมก็คล่องอยู่แล้วบางทีผมไม่ต้องมองคีย์บอร์ดเลยด้วยซ้ำเวลาคีย์อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจะเข้าเร็วออกเร็วนะฮะ
การแข่งขันเทรดหุ้นผ่านโปรแกรม Click to Win ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานของการเทรดหุ้นสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ซ้อมฝึกฝนก่อนลงสนามจริง เมื่อนำมาประยุกต์กับรูปแบบการแข่งขันเกม อีสปอร์ต จึงทำให้การเทรดหุ้นสนุกและตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางผู้จัดการแข่งขันมองว่านอกจากเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่แล้ว ยังตอกย้ำว่าทักษะการเล่นเกมออนไลน์หรือ อีสปอร์ต และการเทรดหุ้นมีลักษณะคล้ายคลึงกัน ทั้งตัวเกมและกลยุทธ์ที่ใช้ หากมีการส่งเสริมก็จะช่วยดึงนักลงทุนหน้าใหม่ เข้าสู่ตลาดหุ้นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
Uh, performance of investment is get, get well. Uh, everyone can get reward as cash. This is very similar concept between esports and stock trading. Uh, according to the performance, everyone get reward from uh, gaming and uh, stock trading. Very similar.
เทรนด์การซื้อขายหุ้นเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะ เพราะเข้าถึงง่ายสะดวก ประกอบกับมีแหล่งข้อมูลเทคนิควิธีการจากหลายแหล่งให้ศึกษา บางก็ศึกษาด้วยตนเองตั้งแต่อายุยังน้อย บางคนก็ไปหาเรียนมาโดยเฉพาะค่ะ และเริ่มเข้าวงการหุ้นจากการเล่นในระบบจำลองก่อน ไม่ต้องใช้เงินจริงไปลงทุน ป้องกันการเจ็บตัว เมื่อเก่งแล้วคล่องแล้วจึงนำเงินไปลงทุน สร้างผลกำไรลงทุนในสนามจริง
ดีใจที่เห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยหันเข้ามาให้การลงทุนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าเราก็จะเห็นว่าคนที่อายุน้อยลงก็จะเริ่มสนใจการลงทุนขึ้นมากเรื่อยๆนะคะอายุแบบยี่สิบหน่อยๆหรือว่าบางครั้งอายุยังไม่ถึงเกณฑ์การเปิดบัญชีก็ให้คุณพ่อคุณแม่ชวนมาเปิดบัญชีนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าถ้าเริ่มไวนะคะเราก็จะมีเวลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการลงทุนได้ได้ยาวนานคือเราเรื่องเงินเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนในชีวิตถ้ายิ่งเริ่มต้นไวยิ่งดีนะคะ
อย่างไรก็ตามการลงทุนทุกประเภทไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ ยังต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ ดังนั้นนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้มากพอค่ะ เพื่อให้สามารถโลดแล่นในตลาดหุ้นได้อย่างยั่งยืน เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน